เหยียบ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าคะวันนี้มาเจอพี่เอ๋พี่เอ๋แน่นอนก็ต้องอยู่ที่ทำงานนะคะ Nissan SK sure ค่ะ แล้ววันนี้พี่เอ๋มีรถที่น่าสนใจรถอเนกประสงค์ เป็นรถครอบครัวมากมากเลยนะคะ 7 ที่นั่งนะคะเซเลน่านะคะ ในราคาเพียงแค่ 1,469,000 บาท เท่านั้นเองได้รถอเนกประสงค์รถสบายๆเป็นรถครอบครัวพากันไปเที่ยวนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายค่ะ มาดูกันค่ะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2,000 ด้านหน้าก็โดยทั่วๆไปกระจัง DNA ของนิสสันเรา V Motion ขนาดใหญ่ นะคะ V Motion ขนาดใหญ่สวยมากๆเลยค่ะ ก็คือถ้าเกิดหน้าอย่างนี้นะ ก็จะรู้ว่าเราอยู่ในตระกูลนิสสันนะคะอ่ะด้านหน้าก็ว่ามีไฟตัดหมอกนะคะทำสเกิร์ตมาไม่ใช่สเกิร์ตขอโทษขอประทานอภัยค่ะเขาเรียกว่าส่วนโค้งส่วนเว้าส่วนมนสวยมากๆนะคะ ไฟหน้า Daytime Running Light นะคะLED อ่ะด้านข้างมานะคะ คือโดยภายในรูปทรงนะคะ สวยอยู่แล้วนะคะ แต่ด้านในลู่หรูอเนกประสงค์นะคะกล้อง 360 องศา มีนะคะอ่ะด้านหน้าเดี๋ยวพี่เอ๋เปิดประตูทีละบานนะ ให้คุณลุงดูนะคะอ่ะด้านหน้านี่ค่ะ ด้านคนขับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอที่บ่งบอกคนขับนะคะ สถานะหรือจอด้านหน้านะคะ จอตรงนี้ก็บ่งบอกถึงอ่ะสถานะวิทยุ GPS หรือการทำอะไรที่อ่ะลูกค้าสามารถดูฟังก์ชันแล้วตัวนี้นะคะ เครื่องเสียงรับรองโดย Kenwood ด้วยนะ ส่วนด้านในนะคะ ตรงนี้เบาะหนัง เบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังแต่ว่านิดนึงนะคะ การที่เราลูกค้าจะเลือกเบาะหนังอ่ะลูกค้าจะต้องบอกพนักงานขายหรือบอกกับพี่เอ๋โดยเลยนะคะ ว่าก่อนออก request ที่เป็นเบาะหนังเราก็จะมีการเพิ่มเงินกันไปนะคะ แต่ว่าโดย signature ของเขามาก็คือเป็นเบาะผ้านะคะอ่ะรูปทรงเกียร์ทันสมัยนะคะ ฟังก์ชันหน้าจออ่ะตัวนี้ แต่จริงๆตรงนี้ hands-free ได้นะคะ สามารถเตะตรงนี้ได้ก็คือ มองจุดเซ็นเซอร์ตรงนี้คลิกเซ็นเซอร์ตรงนี้เราก็สามารถนะคะ ตรงคลิกกับตรงนี้ให้ตรงนี้ประตูก็จะเปิดอัตโนมัติ แต่ว่าพี่เอกก็ยังจะทำเปิดให้ไม่ได้เพราะไม่ได้พกกุญแจอยู่ใกล้ตัวนะคะ ขออนุญาตใช้มือเปิดนี่ค่ะ ประตูสไลด์อ่ะ โอ้โห แต่สไลด์ได้ทั้งสองบานเลยนะคะ นี่ค่ะเบาะนั่งนะคะ เดี๋ยวพี่เอให้คุณลุงถ่ายข้างในก่อนนะ เดี๋ยวพี่เอไปฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวพี่เอจะมาฝั่งนี้เรามาจะเอกัน <laughs> ประตูสามารถเปิดได้ทั้งฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะ โอเคมากๆเลย แล้วก็เบาะตัวนี้นะคะเบาะเจ้า Nissan Serena เรานะ ปรับได้ถึง 13 ทิศทางกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวดูด้านตัวนี้นะ พี่เอสามารถเอาเบาะตัวนี้ค่ะ ไปชิดกับตรงนั้นได้เลย นี่ชิดได้เลยนะคะ ดึงตัวนี้เท่ากันนอนราบได้เลยนะคะ หรือคุณลูกค้ามีจักรยานหรือมีอะไรที่จะใส่ นี่ค่ะ ตรงกลางใส่ได้เลย คืออเนกประสงค์แล้วก็สามารถเอาเบาะเลื่อนเข้าไปชิดตัวนี้นะคะ ในกรณีเราใส่คาร์ซีทเราใส่อะไรได้เลย ในกรณีที่มีคุณแม่คุณพ่อนะคะ เลี้ยงเดี่ยวหรือจะต้องไปไหนก็สามารถเอา น้องๆนะคะนอนแล้วใส่คาร์ซีทอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะคะ ไปดูด้านหลังกัน อันนี้พี่เอ๋เปิด2บานให้แล้วนะ ไปดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังชอบไฮไลท์จะอยู่ที่ด้านหลังไม่รู้ทุกคนชอบเหมือนพี่เอ๋หรือเปล่านะคะ ประตูด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้ก่อน เวลาที่เราเปิด รถแวนหรือรถอเนกประสงค์แบบนี้นะคะหนึ่งเราเปิดขึ้นมาฟรืดเราอาจจะต้องใช้พื้นที่นี่ค่ะ เราอาจจะต้องใช้พี่เอ๋ขออนุญาตเปิดให้ดูก่อนนะนี่ เราอาจจะต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้พื้นที่มุมตรงนี้คุณลูกค้าจ๋าแต่ว่า เซเลน่าเปิดประตูได้2แบบนะคะพี่เอ๋ขอปิดลงไปก่อนเดินเหมือนเดิมก่อนนะ ปิดเหมือนเดิมก่อนนะอ่ะตัวนี้ นะคะพี่เอ๋ขออนุญาตปิดในกรณีที่พื้นที่ใช้สอยอะ เวลาที่เราจะ หยิบของในรถ สมัยก่อนถ้ารถที่เปิดประตูได้แค่แบบเดียวก็จะเปิดแบบเมื่อกี้นี้นะคะ ค่อนข้างกินพื้นที่นะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะตัวนี้อเนกประสงค์สามารถเปิดได้2แบบตัวนี้ค่ะ นี่เลยโอ้ดีมากๆนะคะ หยิบของได้เลยค่ะ จากตรงนี้ฟลืดนะคะ ปิดประตูแล้วนะคะ ตัวนี้เบาะตัวนี้3ที่นั่งพี่เอพับไปอยู่ตรงฝั่งโน้นฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งหนึ่งสามารถพับได้แบบ 40-60 ได้เลยนะคะฝักสองฝั่งทั้งสองฝั่งได้เลยหรือจะเก็บฝั่งนี้ตรงนี้ก็โล่งสามารถใส่ของอะไรได้เลยนะพี่เอ๋ชอบตัวเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ไฮไลท์สำหรับพี่เอ๋นะเพราะว่าพี่เอ๋สั้นๆนะคะ ถ้าเกิดจากตรงเนี้ยมันสุดมือใช่ไหมอาจจะต้องเขย่งปิดใช่ไหมคะตัวนี้ค่ะมีเชือกปิดฟึบฟึบฟึบนี่ค่ะง่ายมาก สำหรับคนที่สูงประมาณ 150 อย่างพี่เอ๋นะคะ เปิดได้เลยไม่ต้องเขย่งด้วยแล้วก็มีเชือกห้อยตรงมืออีกที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าจ๋ารถเซเลน่านะคะ มีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังให้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะใครสนใจรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อพี่เอ๋ได้เลยนะคะ ที่ 097-104-0803 ค่ะ พี่เอ๋ nissan SK sure บางบัวทองนะคะ คุณลูกค้าถามว่าเซเลน่าจะมี e-power มาไหม มีคำถามมากมายหลังบ้านนะคะ มีมาแน่นอนค่ะ จะเปิดตัววันที่ 20 เท่าไหร่นะคะคุณลุง 24 มีนาคมนี้นะคะ จะเปิดตัว Serena e-Power นะคะ แต่ว่าถ้าถามพี่เอว่าราคาเท่าไหร่พี่เอก็ยังไม่ทราบนะคะ ก็ต้องรอราคาก่อนนะคะ ถ้าเกิดสนใจรีบจองนะ เพราะว่ากว่าจะมีการส่งมอบนู่นนะคะประมาณเดือนมิถุนายน แต่ถ้าใครชอบรุ่นนี้ เป็นตัว S Hybrid ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ อย่าลืมนะ ขอบพระคุณมาก ๆสำหรับการรับชมยังไงขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ